สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและสวัสดีค่ะพี่ชัญญา คลิปนี้เน็ตมีข่าวดีจะมาบอก
ข่าวดีอะไรกันคะน้องเนท
เราได้ค้นหากรุสมบัติที่เจ้าของเก็บไว้นานเจอแล้วค่ะ
โห สมบัติอะไรกันคะน้องเนท
นี่เลยค่ะพี่ชัญญา ที่ดินแปลงสวย ทำเลดี ที่เหมาะกับการลงทุนและอยู่อาศัยค่ะ
ว้าว ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ไหนนะคะน้องเนท
ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ในตัวเมืองมุกดาหารเลยค่ะพี่ชัญญา แถมสิ่งแวดล้อมสังคมติดชุมชนด้วยนะคะ
ทำเลดีมากๆเลยนะคะน้องเนท เพราะว่ามุกดาหารเป็นจังหวัดที่ติดพรมแดนประเทศไทยกับประเทศลาว มีแม่น้ำโขงแบ่งพรมแดน ทำให้เป็นศูนย์กลางการค้าระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะพี่ชัญญา คุ้มค่าสุดๆที่จะจับจองเป็นเจ้าของ เพราะเป็นที่ดินแปลงใหญ่ มีพื้นที่ ยี่สิบสี่ ไร่ สามงาน แปดสิบ ตารางวา ติดถนนสี่เลน เส้นทางไปแม่สอดและกรุงเทพ แถมยังติดถนนซอยถึงสองด้าน ทางเข้าออกที่ดินสะดวกสบายมากค่ะ แถมใกล้ศูนย์ราชการการไฟฟ้า และสำนักงานขนส่งด้วยนะคะ
เหมาะมากๆเลยนะคะ ที่จะทำเป็นที่อยู่อาศัย คลังกระจายสินค้าสำหรับขนส่งสินค้าไปสู่ประเทศลาวและเวียดนาม โครงการบ้านจัดสรรต่างๆ เจ้าของสมบัติชิ้นนี้เปิดราคาที่เท่าไหร่คะ
ราคาเพียงไร่ละ หนึ่งจุดสองห้า ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ คุ้มค่ามากๆ เมื่อเทียบกับศักยภาพของพื้นที่ในอนาคตค่ะ
หากท่านผู้ชมสนใจสามารถติดต่อสอบถามทางเราได้เลยนะคะ เราทีมงานบายชายน้อย ยินดีให้คำปรึกษาและให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ
สามารถติดต่อสอบถามทางเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ห้า แปด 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 สาม หรือจะทักมาที่เพจโคราชอสังหาบายชายน้อยก็ได้นะคะ แอดมินพร้อมตอบท่านผู้ชม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่นอนค่ะ
และช่วงนี้เป็นช่วงของฤดูฝน ด้วยความห่วงใยจากพวกเราทีมงานบายชายน้อย ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพ และใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวัง ขับขี่ปลอดภัยทุกการเดินทางนะคะ วันนี้พี่ชัญญากับน้องเน็ตต้องขอตัวลาไปก่อน
โชคดีและสวัสดีค่ะ
โชคดีและสวัสดีค่ะ